ท่านี้ก่อนลูกพับเพียบเก็บมือท่าแรกนะครับพับเพียบเก็บมือท่าที่สองพนมมือเตรียมไหว้พระ อ่ะ KPR พร้อม KPR พร้อม KPR เคลียร์พื้นที่อ่ะลุกลุกน้องลุกครับ อ่ะลุกลุก อ่ะมาเร็วมาเร็ว
นักเรียน
ฟรีปะคะถ่ายรูปฟรี
ทำความเคารพท่านผู้อำนวยการ
ฟรีหรือเปล่าคะถ่ายรูป
ฟรีครับ
ค่าตัวกี่แสนคะ
เนี่ยเป็นคลิปครับ มีความรู้สึกยังไงวันนี้ครับพี่จ๋าครับ
ก็สนุกดีนะคะก็น้องๆก็น่ารักค่ะ ฟินค่ะ
ฟินนะ ตอนนี้พี่เขาเริ่มเป็นบ้าไปแล้วนะดูแต่การแต่งตัว
มันเป็นสไตล์ค่ะ เขาเรียกว่าสไตล์ค่ะ เป็นสไตล์ เขาเรียกว่าสวยแบบสันทนาการค่ะ ค่ะ
<laughs> สวยแบบสันทนาการ
อยากให้น้องๆมีความสุข
ขยายแถว
สันทนาการเรียบร้อยไม่ใช่สันทนาการค่ะ
ทำผิดผู้หญิงฉลาดไง
ว่า ว่าใส่ไปอัน ใส่
เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงนะครับเพื่อนรับโทรศัพท์อยู่ข้าจะมีธุระที่จำเป็น ฟังเอาหน่อยนะ
เจ็บคอ
เวลาที่เราจะชงกาแฟมันก็ต้องมีตั้งแต่เนสกาแฟอันนี้กาแฟเนสกาแฟ
ปีห้ามเกิน15 ปี จับเวลาบ่
ขอสัมภาษณ์หนะครับวันนี้รู้สึกยังไง
รู้สึกดีมากค่ะ สนุกสนานมากเลยค่ะ รู้สึกว่าตื่นเต้นและเร้าใจมากค่ะได้พบน้องๆเป็นวันแรกพี่ก็แบบดีใจมากค่ะสำหรับค่ายนี้
พี่เดีย
รู้สึกยังไงครับสัตว์โลกผู้น่ารัก
ลาปลื้มมากที่ได้กลับมาบ้านน้องๆน่ารักทุกคนเลย
อุ้ย
ดีใจค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย เนี่ยน้ำตาหน้าใหญ่มาก
ข้างหลัง
แผนกนมสวัสดีครับ